อ่าสวัสดีครับ นี่เราก็อยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับ ภารกิจวันนี้เราจะมาวิ่งขึ้นข้างบนตรงนี้ McAlester นะเส้นนี้เป็นสีเทาวิ่ง Explorer สักหน่อยครับ แต่ว่าภารกิจวันนี้เราจะรับอันนี้นะ เป็น Freight Market นะ นอนไม่ได้นะ รับอันนี้แล้วกัน หนักดี หนักเปล่าวะสามหมื่นห้าก็ไม่หนักเท่าไหร่ แต่เงินมันเยอะดี เอานี้แหละ มันก็ไม่หนักหมดแหละ <laughs> เอาไหนก็ได้สักอันหนึ่ง เอานี้แล้วกัน นี่ครับ ใช้ Volvo คันเดิม คันเดิมคันเดียวคันดี เอ๊ะเราไปทางนี้เลยได้ปะ มันออกได้ปะนะ ทางนี้เลยได้มา เนี่ยถนนเนี่ยเห็นถนนอยู่ข้างหน้าเพื่อน เพื่อน ตำรวจไม่อยู่เพื่อน เฮ้ย อันนั้นไม่ทางออกว่ะ ตำรวจไม่อยู่เพื่อนเอาไงดี ออกนี่ก็ได้ นี่ก็มีทางออกเหมือนกัน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ มันให้เลี้ยวขึ้นในนี่เหรอวะ โอ้ ทางขึ้นมันอยู่นี้ว่ะ เอาละ ลักไก่ละ no exit no exit เดี๋ยว อย่าพึ่ง มันบอก no exit หาเรื่องให้เราต้องวนเล่น เออ เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน ขอลักไก่หน่อยเพื่อน เออ ไก่สองตัวเสร็จเรา โอ้ห้าสิบไมล์เหรอ ทำไมมันไกลวะบริษัทนี้ โอ้อ๋อ แต่ว่าทางทางที่ไปรับอะคือมันก็เป็นทางที่จะไปเหมือนกันเว้ย เออ ใช่ใช่ ไปรับไกลแต่ว่าทิศทางที่เราวิ่งอะมันเป็นทิศทางที่ ที่จะไปบริษัทปลายทางพอดี งานนี้เราสามารถวิ่งเกินหกห้าได้ครับ เดี๋ยวจัดไปสักเจ็ดห้าแล้วกัน เจ็ดห้าแปดสิบเออลองดิ แปดสิบไม่รู้ไหวป่ะนะ เก้าสิบเลยไหมล่ะ เก้าสิบ แต่เก้าสิบมันจะไม่สมดุลเนี่ย เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยนะ มันจะต้องแตะแตะดิเก้าสิบนะ มันจะไม่สมดุลต้อง แปดห้าน่าจะดี โอเค เอาแปดห้าแล้วกัน แปดห้าก็เต็มสเกลแล้วเพื่อน ทดสอบการเกาะถนนไง เออ มันแปดห้ามันเข้าโค้งได้เปล่า เฮ้ยทำไมเอียงวะเพื่อน <laughs> แปดห้า แปดห้าดูท่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยยึดเลยว่ะเพื่อน ลมมันตีแล้วไงวะ มันดูมันเอียงๆอะ แปดห้าไม่ได้เดี๋ยวตกเป็นแปดสิบแล้วกัน เออว่ะ ไม่น่าไม่น่ารอดเอาแปดสิบดีกว่า แปดห้าเหมือนแบบวิ่งเร็วๆแล้วเหมือนมัน มันแบบสายนิดนึงนะเวลามันเลี้ยวมันจะ ไม่รู้เดี๋ยวมันเหมือนมันคุม ความสมดุล มันแปลกๆนิดนึงอ่ะมันแปลกๆวิ่งแล้วมันปึ๊บปึ๊บ บอกไม่ถูก แปดสิบแล้วกัน แปดสิบก็เต็มสเกลแล้วความจริงสเกลไม่ก็ให้เราแปดสิบใช่ไหมเนี่ย <laughs> แปดสิบแม่งคือเต็มสเกลพอดี นั่นน่ะเลขแปดสิบนะ แต่ถ้าแปดห้ามันไม่มีเลขแล้วมันจะเป็นแค่ขีดให้เรา เราต้องตบตบขวานะเพื่อน ตบตบทันเปล่า แซงทันเปล่าแซงไม่ทัน เออขึ้นบน ขึ้นบนแล้วก็ตบออกซ้าย นี่เป็นทางยูเทิร์นของเขานะ เท็กซัสนี่เขาต้องยูเทิร์นแปลกๆนิดนึง โอ้ท่อนเหล็กครับ อย่าไปเสียบมันเชียวนะเนี่ย คุณเลยนะ โอ้ยโอ้ยนายตกใจแล้วไงนายเบรกอะครับ นั่นแล้วก็แดงเลยโถ ไอ้คันนี้แม่งตกใจ มันตกใจเพื่อน อย่าไปตกใจเดี๋ยวเพื่อน เจอเหล็กก็ตกใจมันเบรกกึกเมื่อกี้ มันเหยียบทำไมวะ <laughs> ไหลมาดีๆมันดันเหยียบกึก โอ้จะต้องวนกลับไปรับเหรอวะเนี่ยเรา ทำไม โหบริษัทมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้มันอยู่ฝั่งนี้ว่ะ โหแต่ถ้าเราวิ่งแบบ วิ่งวิ่งสวนทางกลับไปก็ไกลนะบริษัทมันน่าจะ มันมันตำแหน่งมันไม่ดีเว้ย ทำเลนายต้องซื้อใหม่นะเนี่ย มันต้องยูเทิร์นสองทีเลยเหรอวะเนี่ย เลี้ยวซ้าย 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 อ้าว โอ้ยนี่มาด้วยเหรอ เฮ้ย เออ ไป ไปแล้ว เกือบดิฟแล้ว <laughs> อีกนิดนึงจะดิฟแล้ว ปึ๊บลงมาค่อยๆลง อืม บริษัทเขาเนี่ย หลายนี่เลยนะ หลายยูเลยนะ ซ้ายว่างว่าว่าง เย้ เหมือนถึงจุดหมายปลายทางแล้วแหละ นี่โค้งมาโคตรไกลครับ เหมือนปลายทางเลย เฮ้ย โห มันลงข้างล่างเลย ไอ้ย่า รับอะไรของมันวะเนี่ย สามสิบนาที ให้มี มีจัดแต่งด้วยวะ จัดแต่งได้ไหม เอ่อ drop deck มันจัดอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้ เป็น lowboy ก็มี เปลี่ยน เปลี่ยนนี่ได้ เปลี่ยน lowboy หรือว่า drop deck เออ มันก็ราคาเท่ากันไหมเหรอ เอา drop deck เนี่ย drop deck ได้สองคัน lowboy ได้คันเดียวเอง เนี่ยเอาแบบที่มันมีตอนแรกอะแหละดีละ ไม่ต้องปรับอะไร รับเลย take โอ้โห ลงข้างล่าง ต้องถอยเข้าเหรอวะ เราต้องถอยเข้า ปึ๊บ อึ๊บ ปึ๊ก อ่า สามหมื่นห้าพันปอนด์ครับ Boom Lift อืม ไอ้รถ ไอ้รถยกอะ Boom Lift เนี่ยแหละ สองคันนะ ระยะเวลา สี่ชั่วโมงครึ่งครับ ถึงจุดหมายภายใน สอง ชั่วโมง สองร้อยยี่สิบแปด ไมล์ โอเค ต้องวิ่งขึ้นบน สองคันรถยก พยายามอย่าเบรก อื้อ เดี๋ยวไหล โอ้ Construction Group อ๋อ ไอ้บริษัทไทเลอร์นี่คือพวกบริษัทก่อสร้างเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เส้นทางถูกใจหรือเปล่าครับ ถูกครับ ถูก นี่ไง เดี๋ยวมันต้องผ่านด่านนะ เดี๋ยวขอติ๊กไว้ก่อนครับ จะได้ไม่ไม่ตกใจ ติ๊กไว้ก่อน ติ๊กไว้ไกลๆเลยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวด่านแม่งเรียกใกล้ๆเลย เออ เอาติ๊กตรงเนี้ย เดี๋ยวด่านมันต้องเรียกเราแน่เลยครับ จะได้เตรียมเข้าด่าน อือ สามหมื่นห้าพันปอนด์ อุ้ย ฟุตบาท นี่ไง เป็นรูปดาวจริงด้วย คือเมืองเท็กซัสนี่มันน่าจะเป็นสัญลักษณ์รูปดาว ไฟเขียว อ้าว เฮ้ย ไฟเขียวเว้ย ประกาศตัวเลยว่าเราเป็นเจ้าของ <laughs> ถือกรรมสิทธิ์เหนือ เหนือดินแดน ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายครับ เนี่ย เท็กซัสนะ ทางมันจะงงๆนะเนี่ย ใครมาวิ่งเท็กซัสนี่จะลองดูจะรู้ว่างงครับ คือเส้นมันไม่เหมือนกับรัฐอื่นอะ รูปแบบของการวางผังถนนน่ะ ต่างกับคนอื่นโดยสิ้นเชิง ถ้าวิ่งหลงหลงในรัฐเท็กซัสนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ถนนแม่งเยอะมากแบบหลายเส้นน่ะ โอเคเราตั้ง cruise control ไว้มาเท่าไหร่นะแปดสิบ เดี๋ยวลองดูได้ว่ามันไหวป่ะ ถ้ามันเหวี่ยงเวียงก็ต้องลดลงลดความเร็ว เข้าโค้งดูก็รู้ เฮ้ย ไฟแดงเหรอ โอ้ยอุบัติเหตุอีกแล้วเลย หาเรื่องให้เราอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย น่าจะรถชนทุกรอบไม่ได้นะครับ นายต้องขับระวังหน่อยนะครับ ถนนเท็กซัสนี่หูข้างล่าง หลายแยกหลายกากบาทเลยว่ะ เอาแล้วเว้ย จะถึงด่านแล้วครับ ติ๊กไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องชิดขวาแน่ถ้ามันถ้ามันเรียกเราเนี่ย เตรียมเลย มีกล้องด้วย ตรวจปุ๊บ นั่นไงนะกล้องไงมันจะเป็นชี้ตรวจ ชิดขวาเลยครับ อย่างที่กะไว้เด้เนี่ยไม่เขียน open ด่านเปิดนะ เข้าด่านเลยครับ อ้าว อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือนายตรวจไหมหรือนายจอดไว้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มันตรวจ โอเค นึกว่าแม่งจอดตรงนี้ <laughs> หลับในหน้าด่านนี่ฮาเลย โอกาโฮมาหรือว่าเรา อ๋อ แม็กอเลสเตอร์มันเป็นโอกาโฮมาแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรมันก็มันก็วิ่งเส้นสีเทาจากดาลัสมาอยู่ดีอะ Return to Highway หกหมื่นประมาณหกหมื่นแปดพันปอนด์ อ้าวแล้วทำไมเขาไม่เข้าล่ะ เขาไปไหน เขาไปนอน โอ้ เออเออดีดีไปนอนไป จะได้โล่งๆ นายนอนบ่ายสองเหรอเพื่อน เป็นการนอนที่ร้อนระอุมากเลยนะ นอนนอนบ่ายสองเนี่ย นอนแบบเดือดๆเลย สิบเอ็ดไมล์ครับ ใกล้แล้ว นี่มันเข้าเขตเมืองแล้วมั้งเนี่ย ต้อง slow slow นิดหน่อย เออ ให้เราเลี้ยวขวาได้เลยว่ะ เนี่ยเลี้ยวตรงเนี้ยเพื่อน โอ้โห ทางรถไฟด้วยว่ะ วิ ลูกค้าเร่ง ใจเย็นดิพี่น้อง ถึ หน้าบริษัทแล้ว <laughs> เร่งอีก โอ้โห เร่งจังเลยนะ ไหนวะ จอดตรงไหนวะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห ยังไงสิ อยู่เถินได้วะเงี้ย อือฮึ ถอยตรงโลด โอเค จอดอย่างนั้นเหรอครับ ไปอีกหนึ่งดอก ลุงไม่ช่วยโบกเลยลุง รถสองคันนะ ครบนะลุงนะ <laughs> วิ่งมาวิ่งมาแม่งเหลือคันเดียว เอาวะ เออ นั่นแหละ ต้องปรับแสงไหมเนี่ย รถมัน ห้องมันจะมีแสงป่าวะ เออถ้าปรับแบบมืดๆมันจะมีไฟไหมเออ โอ้มันก็มีไฟนิดหน่อยเว้ย ไฟก็มืดๆอยู่ดีอะไม่เป็นไร เอาส่งได้แล้วครับ แก๊ก เรียบร้อยไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไมล์นะแต่ว่าทำไมเราวิ่งไกลจังวะรู้สึกวิ่งไกล มันอ้อมไกลเหลือเกิน ดูซิว่ามัน ถึงนี่ยัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยัง อุ้ย ห้าเก้าจุดหกสาม ไม่ถึง โอ้ อะไรวะ ไม่ถึงเหรอ อะไรวะเพื่อน เอาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เอาเส้นไหนดีวะ แม่งมันเส้นมันแบบ กระจัดกระจายว่ะ หาทางแบบวิ่งยาวๆยาก เอ้ยนี่ไงเส้นนี้ เออ เฮ้ย ไทเลอร์มานี่ วาวาโก้ไหม หรือวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นไม่ได้หรอก ต้องมาวาโก้นี่แหละ ไทเลอร์มาวาโก้ เออ หรือวาโก้วิ่งขึ้นวะ ได้หมด ได้หมด โอเคฮะ เดี๋ยวนี่ถึงแน่ครับ รอบหน้า ไทเลอร์มาวาโก้ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป